สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ วันนี้ผมก็มีกล้วยไม้สกุลช้างมาเพิ่มเติมอีกสักประมาณสามสิบ สามสิบเจ็ดต้น สามสิบสามต้นเนาะประมาณนี้จำไม่ได้นะครับ ก็ยังอยู่ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอยู่นะครับไซส์นี้เนาะดอกช่อก็กำลังสวยเลยครับใครชอบ กล้วยไม้สกุลช้างก็ อี พี นี้ไม่ควรพลาดเลยครับในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอนี้เนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้าครับวันนี้กล้วยไม้สวยๆมีมาให้เลือกสรรเพียงแค่สามสิบสามต้นเท่านั้นเนาะค่าจะส่งก็ยังอยู่เหมือนมาเหมือนเดิมครับแบบเหมาๆเนาะ อ่าแบบโอนหกสิบบาทครับถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางจะอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับเหมาๆเลยเนาะกี่ต้นก็แล้วแต่นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเจอกับกล้วยไม้สวยๆกันเลยครับ ต้นที่หนึ่งครับ นี่เลยเนาะช่อดอกเต็มๆแบบนี้เลยนะครับดอกกำลังบานเลยเนาะ อ่าที่ดอกก็จะมีลวดลายแบบนี้นะครับเนาะ ดอกสีพื้นจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็แต้มไปด้วยสีม่วงนะครับสวยมากเลยเนาะตอนเช้าๆก็จะหอมมากเลยนะครับอันนี้ต้นที่หนึ่งเนาะเริ่มบานแล้วครับดอกเนาะ มาดูที่ต้นที่สองครับ ต้นที่สองนี้ยังตูมอยู่เลยเนาะดูจากลักษณะแล้วก็น่าจะสีเดียวกับต้นที่หนึ่งนะครับผมว่าเนาะนี่ได้สองช่อเลยนะครับ หลังตูมตูมสวยๆแบบนี้เลยเนาะไปบานที่บ้านลูกค้าแน่นอนเนาะอันนี้ต้นที่สองนะครับได้สองช่อแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยเนาะต้นที่สองนะครับ ต้นที่สามครับ อันนี้ดอกน่าจะเป็นสีโอรสเนาะหรือเหลืองนะครับต้นที่สามเนาะ ความสวยก็จะประมาณนี้ครับต้นใหญ่นะต้นใหญ่ครับดูเทียบกับมือผมนะครับ ถือว่าต้นใหญ่เลยเนาะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับตอนนี้ตอนนี้ได้หนึ่งช่อเนาะ นี่ครับดอกก็น่าจะเป็นสีโอรสหรือสีเหลืองนะครับต้นที่สามครับ มาต้นที่สี่ด้านบนครับลูกชาย นี่เลยได้สองต้นเลยนะต้นที่สี่นะ ได้กล้วยไม้สองต้นแบบนี้เลยแล้วก็ แทงช่อทั้งสองต้นเลยนะครับ ดอกก็น่าจะเป็นสีม่วงนะครับ น่าจะเป็นม่วงเข้มนะครับ สวยๆนะครับต้นที่สี่เนาะได้สองต้นสองช่อแบบนี้เลยนะครับต้นที่สี่นะ ต้นที่ห้าครับอ่าลูกชายเลื่อนลงมาลูก ตัวนี้น่าจะเป็นช้างการ์ตูนครับดูจากลวดลายแล้วเนาะดอกเขาน่าจะ เป็นลายๆนะครับจุดๆสีม่วงเนาะ สีน่าจะเป็นสีม่วงครับต้นนี้เนาะต้นที่ห้าครับนี่ก็ต้นใหญ่นะต้นใหญ่ครับนี่ครับฝ่ามือผมเนาะมือผู้ชายนะ นี่ครับต้นใหญ่ครับช่อเบลเลอร์เลยครับ ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับต้นที่ห้าครับ ต้นที่หกครับ นี่เพิ่งออกมาเลยเนาะ ดอกยังใช้เวลาอีกพอสมควรเลยแหละกว่าจะบานเนาะแต่ก็ไปบานที่บ้านลูกค้าลูกค้าก็จะได้ชื่นใจเนาะได้ถ่ายรูปลง Facebook ด้วยนะนี่เป็นไง อัพ story เนาะกล้วยไม้บานแล้วจ้า ต้นที่หกครับตัวนี้เนาะ สวยๆเลยครับ โอ้สองช่อนี่นี่นี่แอบอยู่นี่ช่อหนึ่งอุ้ยไม่เห็นนะเนี่ยนี่ครับ ยังตูมๆอยู่เลยนะ ได้สองช่อเลยนะครับต้นที่หกนะครับ มาด้านบนลูก ต้นที่เจ็ดครับได้สองช่อเหมือนกันต้นเบิ่มเทิมนะครับ ดอกสวยงามนี่เนาะดอกก็จะสีประมาณนี้นะครับ เอาให้ชัดนะลูกชายวันนี้ ป้าปรับมุมสวยๆแล้ว เอาทีแล้วป้าถ่ายคนเดียวฝั่งนู้นมันย้อนแสงมืดตึ๊บเลย <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยแต่ก็ยังพอแต่ก็ยังขายได้อยู่ ขายได้หมดอยู่วันนี้สวยๆเลยครับ อันนี้ต้นที่เจ็ดเนาะ สวยๆเลยครับ นี่ช่อนี้กำลังตูมอยู่นะ ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่เนาะอ่ามาต้นที่แปดลูก ได้สองต้นเลยนะเนี่ยนี่ต้นในต้นน้อยต้นนี้ด้วยเนาะผมไม่ได้เอาออกนะผมให้ไปเลยนะครับนี่ครับดอกกำลังสวยเลย นี่ครับดอกกำลังจะบานแล้วเนาะสวยครับสวย สีม่วงขาวนะครับ ต้นที่เท่าไหร่แล้วอันเนี้ยต้นที่แปดอ่ะต้นที่เก้าโอ้โหอันนี้สีชมพูออกชมพูเข้มครับ นี่ต้นที่เก้า สวยมากเลยครับได้สองต้นเลยนะกล้วยไม้ก็มีสองต้นนะ นี่จะแทงอีกหนึ่งช่อครับกำลังแทงเลยนะครับ นี่สวยมากเลยสีชมพูเข้มๆเลยนะ สวยครับสวย สีชมพูไหมน่าจะสีชมพูเนาะมันไม่ม่วงอะนะลุงเนาะ น่าจะชมพูนะครับอ่ะอันนี้ต้นที่เท่าไหร่เก้า ใช่ปะอ่ะต้นที่สิบครับนี่ก็ต้นใหญ่ครับได้สองช่อเลย สวยครับสวย นี่ยังตูมอยู่เลยนะไปบานที่บ้านลูกค้าแน่นอนครับนี่ดูฝ่ามือผมนะอันนี้มือผู้ชายนะครับ ใหญ่โตมโหฬารนะครับต้นที่สิบครับในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเนาะ โอ้ยอันนี้สวย ต้นที่สิบเอ็ดครับ โอ้ยนี่ดูดอกเขานี่ ดูสวยมากเลยครับต้นที่สิบเอ็ดครับ อือหือ สวยครับสวยต้นนี้เนาะ สวยมากเลยครับ ต้นใหญ่ๆช่อสวยๆแบบนี้เลยนะต้นที่สิบเอ็ดนะครับ ต้นที่สิบสองครับนี่เลยยังตูมอยู่เลยนะ อันนี้ไม่แน่ใจครับสีเนาะ น่าจะกลัว ไม่ขาวก็ อ่า โอรสครับ น่าจะสีประมาณนั้นเนาะ เพราะ ตูมดอกตูมเขาออกสีเขียวๆขาวๆเนาะ น่าจะสีขาวโอรสครับ สวยๆเนาะต้นที่สิบสองครับผมไปต้นที่สิบสามด้านบนครับ นี่ก็สวยครับ สวยมากเลยเนาะ สองช่อเลยต้นใหญ่นะครับแต่ช่อตุมๆแบบนี้ไปเลยเนาะสองช่อนะ ไปลุ้นกันเอานะครับว่ากางออกมาแล้วจะได้สีอะไรนะต้นที่สิบสามนะครับ ต้นที่สิบสี่อันนี้ไม่บอกก็รู้ว่าได้ ดอกสีม่วงแน่นอนเนาะ ตุมๆเลยครับ สวยๆเลยต้นที่สิบสี่นะครับ สวยๆมากครับ นี่เลยนะ ต้นที่สิบสี่ครับผม อ่ะต้นที่สิบห้าด้านล่างครับ นี่ช่อนี้บานแล้วนะครับเราก็จะได้รู้เลยว่าต้นนี้ดอกสีอะไรเนาะ นี่ครับ สีสวยมากบังแสงไหมลูกชายตัวหนูบังแสงป่ะลูก นี่อย่างนี้ถึงจะสวยใช่ปะ เห็นสวยมากเลยเนาะ สวยครับสวยต้นที่สิบห้าครับผม ไปสิบหกด้านบน นี่ก็ น่าจะออกขาวจุดม่วงนะครับนี่ยังตูมน้อยๆอยู่เลยครับนี่ ลูกค้าได้ไปลุ้นกันต่อเลยว่าจะสีอะไรนะต้นที่สิบหกเนาะ พูดผิดปะสิบหกถูกต้องครับ สวยๆเลยครับ ต้นใหญ่นะต้นใหญ่นะยังตูมตูมอยู่เลยนะดอกนะ นี่ครับ ใครชอบกล้วยไม้ไม่ควรพลาดเลยต้นที่สิบเจ็ด นี่บานหมดแล้วนะครับ แต่เราก็ รอให้เขาแทงช่อใหม่ได้นะครับเนาะดอกก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นที่สิบเจ็ดนะครับ ต้นที่สิบแปดด้านล่างครับต้นนี้ต้นเบลเลอร์เลยนะครับช่อกำลังแทงฝั่งนี้ช่อหนึ่งเนาะแล้วก็ตอนนี้แทงออกมาสุดแล้วนะครับรอบานเนาะ น่าจะออกสีส้มครับอันนี้ น่าจะสีส้มเนาะดอกนะครับ ต้นที่สิบแปดนะครับนี่ต้นใหญ่ฝ่ามืออันนี้แทงเพิ่งแทงอีกหนึ่งช่อนะอันนี้แทงสุดแล้วรอบานนะครับต้นที่สิบแปดนะครับ ข้างบน สิบเก้า นี่ช่อสวยๆเลยนะ ตอนนี้ไม่เต็มนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวรอทอรอแทงช่อใหม่ได้นะครับ ตอนนี้แทงน่าจะหลุดไปนะ ต้นที่สิบเก้านะครับสีออกม่วงจุดขาวเนาะ ขาวจุดม่วงหรือม่วงจุดขาวนี่นะครับดูเนาะต้นที่สิบเก้าครับต้นใหญ่ๆนะ ต้นที่ยี่สิบนี่ ช่อเต็มเลยอันนี้เนาะ นี่น่าจะเป็นม่วงนะครับ ดอกน่าจะสีม่วงเนาะ สวยๆเลยครับต้นที่ยี่สิบนะครับ นี่สวยงามมากเลย ต้นที่ยี่สิบนะนี่ต้นใหญ่ๆเลยนะอ่ะยี่สิบเอ็ดด้านล่างลูก ตัวนี้จะเป็นช้างการ์ตูนเนาะดูจากดอกแล้วนะ ช้างการ์ตูนครับ สวยๆเลยเนาะหนึ่งช่อแทงมาสุดเรียบร้อยแล้วรอบานนะครับต้นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สวยมากเลยต้นใหญ่นะ ต้นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมา ต้นที่ยี่สิบสองโอ้โหนี่ดอกยังเขียวอยู่เลยใครชอบดอกตูม ไปบานที่มือท่านชอบต้นนี้ต้องต้นนี้เลยครับ สองช่อยังตูมเล็กๆอยู่เลยนะ ไปลุ้นกันได้เลยนะครับ ต้นที่ยี่สิบสองเนาะ สวยๆเลยครับยังตูมอยู่เลยนะต้นที่ยี่สิบสามก็เหมือนกันครับ ก็ยังตูมอยู่เนาะ น่าจะขาวนะครับ น่าจะขาว สวยๆครับต้นที่ยี่สิบสามนะครับต้นนี้เนาะยี่สิบสามนะ อ่ะยี่สิบสี่ลูกโอ้โห บานทะโลโทเลยครับ สองช่อเนาะ ออกมาแทงติดกันแบบนี้เลยนะครับ ต้นที่ยี่สิบสี่นะครับ สวยๆเลยครับช่อเต็มๆแบบนี้เลยเนาะต้นที่ยี่สิบสี่นะอ่ะยี่สิบห้าด้านบนครับ นี่บานแล้วสวยแล้วนะครับนี่ สวยแล้วนะครับ สวยมากเนาะต้นที่ยี่สิบห้านะครับ สองช่อบานเต็มที่แล้วนะครับ เราก็เลยรู้เลยเนาะว่าต้นนี้สีอะไรนะครับดูเกสรเขาสวยมากเลยเนาะ ม่วงเข้มเลยนะครับต้นที่ยี่สิบห้านะครับ นี่ยี่สิบหกครับน่าจะเหมือนด้านบนเนาะยี่สิบหก นี้มีช่อเดียวครับ ก็กำลังทยอยบานเนาะ ต้นที่ยี่สิบหกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่ะยี่สิบเจ็ดลูกชาย นี่ตุ่มๆอยู่เลยนะครับ ต้นแบบนี้ก็ลุ้นกันเอานะครับลูกค้านำลุ้นกันเอาเนาะ สวยๆเลยครับต้นที่ยี่สิบเจ็ดครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับไปบานที่บ้านท่านแน่นอนไปหอมที่บ้านท่านแน่นอนเนาะ ต้นที่ยี่สิบเจ็ดครับ ต้นที่ยี่สิบแปดครับนี่มีช่อหนึ่งเนาะ ยี่สิบแปดนี่ก็ยังตูมอยู่นะจ๊ะ สวยๆเลยครับ ต้นที่ยี่สิบแปดครับนี่ต้นใหญ่นะ ต้นที่ยี่สิบแปดครับผมอ่ะยี่สิบเก้าลูกโอ้โห สวยงามพระรามแปดนี่ยืมคำแม่มาใช้ <laughs> นี่ครับดู เข้มปึ๊ดเลยครับไม่มีสีขาวผสมเลยเนาะ เข้มแบบเข้มสุดๆอ่ะ เข้มมากๆอ่ะเนาะ สวยมากเลยครับแล้วหอมเนี่ยยืนตรงนี้หอมมากเลยครับ ต้นที่ยี่สิบเก้านะครับ อ้าวต้นที่สามสิบว้าวว้าวยังก็ช่อองุ่นเลย ต้นที่สามสิบครับ สวยมาก ต้นที่สามสิบครับ สวยสุดๆเลยเนาะช่อนี้เนาะ ต้นที่สามสิบนะครับเห็นไหมลูกได้ปะ โอเคต้นที่สามสิบครับ อ่ะสามเอ็ด นี่ก็น่าจะออกสีม่วงนะ ช่อยังแข็งๆอยู่นะครับดอกยังโตมอยู่นะครับ สามสิบเอ็ดนะครับ ต้นใหญ่ๆเท่าฝ่ามือ ต้นที่สามสิบเอ็ดนะ สามสิบสองครับอันนี้สีโอรสเนาะ สวยๆเลยครับเห็นไหมลูกอ่ะป้าหมุนตรงนี้ให้ เห็นไหมครับได้เนาะ ต้นที่สามสิบสองครับ สวยมาก สวยสุดๆครับต้นนี้เนาะสีโอรสครับน้อยนะมีมาน้อยนะครับ สามสิบสามอันนี้ช้างการ์ตูนแน่นอนนะครับ ก็จะม่วงอ่าใบจองออกจากขาวเนาะพื้นจะขาวแล้วก็จุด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 แต้มนี้เล็กๆๆๆเป็นสีม่วงเนาะ ต้นที่สามสิบสามครับตัวนี้ยังโตมอยู่นะครับ นี่เนาะ สามสิบสามครับนี่กำลังแทงอีกหนึ่งช่อนะ สวยๆเลยครับสามสิบสามครับอ้าวสามสิบสี่ นี่โอรส สวยมากลูก บานเต็มที่แล้วนะครับตัวนี้อยู่อยู่ในตะกร้าเนาะ อยู่ในกระถางแขวนนะครับ ต้นที่สามสิบสี่ครับ สวยๆนะครับดูดู ตัวกลางดอกเขาเนาะจะเหมือนแกสอนเขาเนาะ คนละสีกันนะครับพื้นเป็นสีโอรสเนาะแล้วก็นี้เป็นสีชมพูเนาะ นะครับ สวยๆเลยครับต้นที่สามสิบสี่นะครับ อ้าวสามสิบห้าต้นสุดท้ายครับตัวนี้น่าจะเป็นสีโอรสเนาะ นี่ครับต้นใหญ่นะมีสองต้นครับมีต้นเล็กด้วยนะครับ นี่สามสิบห้านะ ต้นยังตูมๆอยู่นะครับนี่ น่าจะสีโอรสหรือสีขาวนะครับต้นที่สามสิบห้าเนาะ อันนี้ช่อนี้ช่อนี้เขาเสียไปนะครับไม่เป็นไรเนาะ นี่ได้ช่อนี้นะครับต้นที่สามสิบห้านะครับ ครับผมและและนี่ก็เป็นกล้วยไม้ทั้งสามสิบห้าต้นสามสิบห้ากระถางเนาะเนี่ยครับผมก็จัดไว้ข้างบ้านแบบนี้นะครับใครมีพื้นที่น้อยๆก็สามารถทำเหมือนผมได้เลยนี่เนาะ ผมก็เอาไม้นะครับตอกกระเสาเนาะ แล้วแขวนลงมาอย่างเงี้ยครับไว้ข้างบ้านเนาะประดับได้สวยงามมากครับ ในราคาต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับเนาะค่าจะส่งก็มาเหมาเช่นเคยครับ อ่าแบบโอนหกสิบบาทนะครับถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางจะอยู่ที่แปดสิบบาทครับ กี่ต้นก็ได้เนาะใครชอบต้นไหนดอกสีไหนสั่งได้เลยครับเนี่ยเนาะทำเหมือนผมเนี่ยง่ายๆครับข้างบ้านประดับได้สวยงามแน่นอนครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ วันนี้บ้านคนมือบอนกับกล้วยไม้สวยๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ